วันนี้ครูมีของดีมาฝากค่ะ วันนี้ครูจะมาพูดกับนักเรียนในเรื่องของการถามทิศทางนะคะ สมมุติว่ามีชาวต่างประเทศนะคะ มาถามทิศทางเราเนี่ยตามท้องถนนที่บ้านเราเนี่ยเราคงจะมีความกระอักกระอ่วนใช่ไหมคะ ว่าจะตอบเขาว่ายังไงดีนะคะ เอาแรกเลยนะคะ ครูลองดีกว่านะคะว่า Excuse me, could you tell me where the bank is? นี่นะคะ แล้วนักเรียนตอบว่ายังไงเหรอคะ นักเรียนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะตอบเขาว่าอย่างไรดีนะคะ มีตัวอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนของครูเนี่ยค่ะ มีชาวต่างประเทศเนี่ยมาถามทาง แล้วก็บอกว่า Excuse me, excuse me, how can I get to the library, please? ทีนี้นักเรียนคนนั้นตอบไม่ได้นะคะ นักเรียนคนนั้นใช้ non-verbal communication นะคะ นั่นคือการใช้ภาษาท่าทาง เขาบอกว่า go and go and go เสร็จแล้ว communication การสื่อสารก็เป็นอันว่าไม่สำเร็จนะคะ เขาก็เลยพาชาวต่างประเทศนั้นนะคะ ไปสถานที่นั้นด้วยตนเองเลยค่ะ เราก็เลยอยากจะบอกว่าถ้านักเรียนรู้ ถ้านักเรียนสามารถ นักเรียนก็จะได้ช่วยท้องถิ่นของนักเรียนในการโปรโมทท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่งใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูมีตัวอย่างมาให้พวกเราได้ดูกันนะคะ ดูซิว่าถ้าชาวต่างประเทศเนี่ยนะคะเขามาพูดอะไรกับเราไม่รู้ แล้วเราตอบว่าเราสามารถตอบว่า certainly, it's opposite the cafe. เอาละค่ะ ลองดูนะคะว่าคำถามไหนเนี่ยจะเป็นคำถามที่ดีที่สุดนะคะ เอาข้อที่หนึ่ง Can you direct me to the cafe? คำว่า direct แปลว่าชี้ทาง ถ้าชี้ทางเราเพียงแต่พูดว่า opposite คงไม่เป็นการเพียงพอนะคะ ข้อที่สองถ้าชาวต่างประเทศคนนั้นพูดกับเราว่า Will you go to the cafe with me? Will you go to the cafe with me? นั่นคือประโยคที่ชักชวนเรานะคะ อันนี้ชักชวนนะคะ ข้อ 3 Will you please go to the cafe? นั่นเป็นการขอร้องนะคะ ข้อที่ 4 Could you tell me where the office is? น่าสนใจใช่ไหมคะ เพราะว่ามีคำว่า where ว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ และข้อที่ 5 Could you describe the way to the office? คำว่า describe นั้นหมายความว่าบรรยายนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์อย่างนี้คำตอบแบบนี้สั้นๆ นั่นคือเป็นการตอบแค่เพียง location ดังนั้นเราตัดสินใจเลือกเลยค่ะ เราเลือก Could you tell me where the office is? นะคะ แล้วก็จะตอบว่า Certainly, it's opposite the cafe. เอาละค่ะ ตัวอย่างต่อไปยากขึ้นนะคะ มีแผนที่มาให้นะคะ เราลองดูนะคะ แผนที่ที่ครูนำมาเสนอนี้ แล้วก็ข้อความบรรยายทิศทางเป็นไปอย่างง่ายๆ แต่เราก็ต้องมาเช็คกันก่อนว่า จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เดินหน้า ถอยหลัง เราลองดูเนื้อหากันเลยนะคะ ข้อที่ 1 You come out of the bank แล้วเราก็ต่อด้วยว่า turn นั่นหมายความว่าเราจะเลี้ยวนะคะ ออกจากแบงก์มาออกจากธนาคารมา เราจะเลี้ยวขวาดี หรือเราจะเลี้ยวซ้ายดี left ซ้าย right ขวา เราเลือก turn right นะคะ เลี้ยวขวาดีกว่านะคะ เพราะว่าคำตอบอื่นๆ เราลองดูสิคะ มันใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องเอา meaning เอาความหมายนะคะ turn on แปลว่าเปิด turn off แปลว่าปิด turn left เลี้ยวซ้าย turn right เลี้ยวขวา turn ahead ไม่รู้จะไปทางไหนเลยค่ะ ahead แปลว่าตรงนะคะ ไปทางหน้า ไปข้างหน้า ดังนั้นถ้า turn ahead อันนี้งงค่ะ ตอบเลยนะคะว่า turn right นะคะ อันนี้ต่อไปประโยคต่อไปที่ครูดึงออกมานะคะ เขาจะตอบว่า walk over the bridge and go past the เราจะผ่านอะไรคะ เราก็จะเห็นว่ามี school อยู่ข้างๆ ใช่ไหมคะ ตอบเลยค่ะ school the school on your right ทวนเลยนะคะ walk over the bridge and go past the school on your right ข้ออื่นถ้านักเรียนทราบความหมายนะคะ นักเรียนต้องเลือกตอบ school แน่นอนที่สุดค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ turn left at the turn left at the นั่นคือเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายที่ไหนเหรอคะ ดูนะคะเราจะมีสัญญาณไฟจราจรอยู่ใช่ไหมคะ ตัวแรกหมายความว่า park park นั่นคือสวนสาธารณะนะคะ และตัวที่สอง zoo ไม่มี zoo ปรากฏในนี้เลยนะคะ นั่นคือสวนสัตว์ค่ะ traffic lights นั่นคือสัญญาณไฟจราจรนะคะ และข้อ 4 supermarket นั่นคือห้างสรรพสินค้า ข้อที่ 5 leisure center ศูนย์พักผ่อนตามสบายอย่างเงี้ยนะคะ แล้วลองดูสิคะว่าตามแผนที่แล้ว เราจะ turn left at the อะไรดีคะ ดูสิคะว่าเราจะเห็น traffic lights ด้วยใช่ไหมคะ แล้วเราจะเห็น park ด้วยใช่ไหมคะ เราน่าจะเลือกpark มากกว่านะคะ เพราะว่าเราจะได้ชัดเจนมากกว่าที่จะเป็น traffic lights นะคะ นั้นเราก็เลือกข้อที่ 1 คือ turn left at the park นะคะ ประโยคต่อไปที่ดึงออกมานะคะ ต่อเนื่อง you will see the supermarket on your right supermarket คือห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ อยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็จบลงตรงนี้ก่อน แล้วก็บอกให้เราเนี่ยทำอะไรไม่รู้กับบนถนน The road ข้อที่ 1 go along ไปตามถนนนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ เราจะเห็นว่ามีการ cross นะคะ cross over นั่นคือข้ามไปนะคะ cross over ข้ามไปไม่มีอะไรจะให้ข้ามเลยนะคะตรงนี้ keep forward ตรงไปข้างหน้าน่าจะถูกใช่ไหมคะ แต่ keep forward the road ไม่มีใครพูดนะคะ keep forward เฉยๆนะคะ เราไม่มี keep forward the road นะคะ แล้วตัวอย่างอันต่อไปเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาจะให้ตัวข้อคำตอบต่อไปเนี่ยเขาจะให้ใช้คำว่า move back move back เคลื่อนตัวไปด้านหลัง นักเรียนดูสิคะว่าถ้าเคลื่อนตัวไปด้านหลังถนนนี่ดูตลกใช่ไหมคะ ข้อสุดท้าย get to แปลว่าไปถึงนะคะ เราตอบเลยนะคะ เอาข้อหนึ่งค่ะ go along the road ไปตามถนนนี้นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะสำหรับเนื้อหานี้นะคะ เราก็จะใช้ประโยคว่า the office is on your right ตอนนี้เป็นการสรุปแล้วนะคะ สรุปว่าสถานที่ที่เราต้องการนะอยู่ที่ไหนนะคะ Office อยู่ที่ไหนเหรอคะ The office is on your right. It's คำตอบตอนนี้เราต้องการ preposition มาตอบ ปรากฏว่า 5 ข้อนี้เป็น preposition ทั้ง 5 ตัวเลย แต่เราต้องเลือกคำตอบด้วย meaning ว่าตัวไหนนะคะที่จะเป็นตัวที่ถูกต้อง ตัวแรก opposite ตรงกันข้าม next to ถัดไปติดกันเลยนะคะ between A and B อยู่ระหว่าง A and B อันนี้ไม่อยู่ระหว่าง ไม่มีการพูดว่าระหว่างตรงนี้ เพราะว่าไม่มีสถานที่ใด ๆ ที่จะให้พูดว่าอยู่ระหว่างนะคะ และอันต่อไปคือ at the back of อยู่ด้านหลัง อันนี้อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ ไม่ได้อยู่ด้านหลัง และตัวสุดท้าย in the center of อยู่ตรงกลาง ตัดสินใจเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ opposite ตรงกันข้ามค่ะ และนี่ก็คือการบอกทิศทางนะคะ นักเรียนต้องรู้สำนวนในการถามทางนะคะ ถ้าชาวต่างประเทศนะเข้ามาถามทางนักเรียนเนี่ย นักเรียนจะต้องมีสำนวนต่างๆ ที่นักเรียนพอรู้บ้างนะคะ และสำคัญที่สุดนักเรียนใช้keyword ก็คือคำว่า where นะคะ แล้วก็ tell me the way อะไรอย่างนี้ อันนี้ราคาสำคัญมาก แล้วก็กลับไปทบทวนนะคะ ถ้าตอบเวลาตอบ เราจะมีกลุ่มคำที่น่าสนใจก็คือกริยาวลี ซึ่งกลุ่มของกริยาวลีนี้ นักเรียนจะต้องจำไว้เลยนะคะว่ามันมีเยอะมาก เช่น turn left, turn right, go straight ahead, keep forward หรือว่า keep going, follow the street, cross the bridge, pass the school เหล่านี้นักเรียนต้องจำให้แม่น และสิ่งสำคัญที่สุด นักเรียนจะต้องรู้ว่าถ้าหากนักเรียนเนี่ยตอบไม่ได้ ไม่สามารถจะบอกทิศทางได้ ด้วยความสุภาพนักเรียนต้องบอกเขาเลยนะคะ I'm sorry, I'm a stranger here. I'm sorry, I'm a stranger here. หรือ Sorry, I have no idea. Sorry, I have no idea.
I cannot tell you. I cannot tell you. นี่แหละค่ะ คือการตอบ declining help ตอบปฏิเสธอย่างสุภาพ และอย่าลืมนะคะ ถ้าเขาขอบคุณมาว่า "Thank you very much. Thank you very much." นักเรียนโต้กลับไปทันทีเลยนะคะ "You're welcome. You're welcome." และที่สำคัญที่สุด นักเรียนจะต้องไปทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนเลยนะคะ เช่น bank ธนาคาร school โรงเรียน supermarket ห้างสรรพสินค้า post office ไปรษณีย์ police station สถานีตำรวจ city hall ศาลากลางนะคะ ทุกจังหวัดมีศาลากลางใช่ไหมคะ อย่าลืมใช้คำว่า city hall นะคะ hospital โรงพยาบาล park สวนสาธารณะ tourist information อันนี้จำเป็นใช่ไหมคะ ชาวต่างประเทศเขาต้องการถามข้อมูล เขาจะขอไปที่ tourist information นะคะ และ museum อยากชมของเก่าบ้านของเราเองนะคะ อย่าลืมค่ะจำให้แม่น และมี preposition บุพบทที่สำคัญสำคัญนะคะ ก็คืออย่างเช่น in ในจังหวัด เช่น in ลำพูน on ถนน ถนนมุกดา เช่น on มุกดา road at Lamphun Technical College, between the post office and the bank, opposite ตรงกันข้าม opposite the bank, opposite the cafe, near near แปลว่าใกล้ๆนะคะ ไม่ใช่ติดเลยนะคะ แต่ใกล้ๆนะคะ near the hospital, next to ติดกันเลยนะคะ next to the bank is next to the supermarket เยี่ยมไหมคะ ต่อไป in front of ด้านหน้านะคะ at the back of ด้านหลัง การบอกทิศทางนี้นะคะ ถ้าพวกเราสามารถที่จะบอกทิศทางได้นะคะ นักเรียนเนี่ยจะสามารถช่วยประเทศชาติได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเขามาท่องเที่ยวบ้านเรา เราสามารถบอกทิศทางเขาได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คุณจะช่วยบ้านเราได้มีเงินเข้ามาในประเทศอีกมากมายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ